ขนาดว่าเรามานั่งถ่ายคลิปอยู่ใกล้ๆนะคะส่องไฟใส่ยังหลับเฉยค่ะ แสดงว่าเขารู้สึกปลอดภัยนะคะ ที่ได้อยู่ใกล้พ่อกับแม่แล้วเขาก็หลับได้สบายใจเลยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นี้อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้ก็พามาดูสุดหล่อนอนหลับนะคะ นอนตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะ เดี๋ยวดูก่อนกี่ทุ่มละ 2 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่ม 53 นาทียังไม่ 3 ทุ่มนะคะ สุดหล่อกินอิ่มมากค่ะ นอนหลับด้วยค่ะ วันนี้นอนใกล้คุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่นะคะ มีความรัก อันนี้ก็เต็นท์ของคุณพ่อคุณแม่ นอนกันอยู่ในวัดนะคะ นี่ค่ะ นี่เต็นท์เรานะคะ นี่คุณพ่อคุณแม่นอนตรงนี้ น้องขุนนอนตรงนี้นะคะ กินหญ้าอยู่ดีๆก็หลับไปเลยนะคะ ควานหญิงก็ว่าได้ยินเสียงกินหญ้า อ้าวทำไมเสียงเงียบไปนะคะ ลุกขึ้นมาดูสุดหล่อหลับแล้ว พอดีน้องขุนนอนตอนที่เรากำลังไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถาม FC พูดคุยกันนะคะ เสียงก็ดังนะคะ ไฟก็ยังไม่ได้ดับนะคะ เปิดไฟทิ้งไว้ ไฟส่องสว่างขุนเงินยังนอนหลับได้นะคะ Khunngein นี่เป็นช้างที่นอนง่ายมากเลยนะคะ คือถ้าง่วงนี้ทิ้งตัวลงนอนเลยค่ะ ถึงรถจะผ่านไปผ่านมาเหมือนที่ควานหญิงเคยบอก Khunngein นอนไม่อายคนนะคะ อยากนอนคือนอนเลย ใครจะเดินไปเดินมาคุณไม่สนใจนะคะ นอนอย่างเดียว เราก็พูดคุยกันอยู่นะคะ คุณหลับเลยค่ะ
เขาใช้เวลานอนไม่เยอะนะครับ อย่างมาก4 ชั่วโมงนะครับนี้
ควานรักบอกว่าเขาจะใช้เวลานอนประมาณ4ชั่วโมงนะคะ
4-5 ชั่วโมงนะครับ
4-5 ชั่วโมงก็นอนช่วง3 ทุ่มเนาะ ถึงประมาณตี 1 ตี 2ก็ลุกขึ้นมากินอีกนะคะ ดูนะคะ นอนทับก้านมะพร้าวที่นอนทับอาหารเนี่ยค่ะ กินไปหลับไปเลยนะคะ ที่เรามองเห็นนี้เป็นก้านมะพร้าวที่ควานรักตัดไว้ให้นะคะ เหมือนเด็กเลยค่ะ กินแล้วก็นอนทับนอนอยู่กับของกินเลย
นี่นะครับใครไม่เคยเห็นช้างนอนนะครับ
อันนี้เราก็ถ่ายให้ดูนะคะสำหรับใครที่อยากเห็นช้างนอนเนาะ
มีเสียงโกนด้วยนะครับ
มีเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเงียบให้ FC ฟังเสียงน้องคุณนะคะ
ขนาดส่องไฟใสนะครับ ยังไม่ตื่นนะครับ
ขนาดว่าเรามานั่งถ่ายคลิปอยู่ใกล้ๆนะคะ ส่องไฟใส่ยังหลับเฉยค่ะ แสดงว่าเขารู้สึกปลอดภัยนะคะ ที่ได้อยู่ใกล้พ่อกับแม่แล้วเขาก็หลับได้สบายใจเลยนะคะ ช้างก็จะล้มตัวนอนก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยอุ่นใจนะคะ ว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะคะ เขาจะไม่ค่อยนอนให้คนเห็นได้ง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีอันตรายกับเขา เขาจะลุกขึ้นยาก ลุกขึ้นยากเขาก็เลยไม่ค่อยนอน แต่เขาจะนอนก็ต่อเมื่อเขารู้สึกสบายใจอบอุ่นใจนะคะ แต่อาจจะไม่เป็นทุกเชือกหรอกค่ะ แต่น้องขุนนี้นอนได้ทุกที่ทุกเวลา โตแล้วนอนกลางวันก็นอนนะคะ
กินเยอะครับวันนี้
วันนี้กินเยอะดูท้องนะคะ เวลาที่เราออกมาทัวร์แบบนี้นะคะ เราอยากให้น้องขุนอยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ ผูกติดเต็นท์กันเลย ถ้าเกิดสถานที่เหมาะนะคะ เราก็จะให้น้องอยู่ใกล้ๆไปหาหญ้ามาให้ แต่บางครั้งนะคะ เราก็ต้องดูสถานที่ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องขุนเป็นช้างที่เล่นต้นไม้ ก็คือถ้ามีต้นไม้เล็กๆอยู่ใกล้ๆเขาจะหักต้นไม้นะคะ เราก็เลยต้องหาหลักผูกดีๆหน่อยนะคะ เราอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆเราแบบนี้แหละค่ะ คือเรานอนห่างกันไม่มากนะคะ ลุกขึ้นมาก็เห็นน้องขุนเลยทีมงานของเราควานวัดกับควานกิ่งก็หลับไปแล้วนะคะ นอนกันแล้วเราก็อยากถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมนะคะ เผื่อ FC บางท่านก็ไม่เคยเห็นช้างโตนอนเนาะ แต่อาจจะเจอช้างเล็กแต่ว่าช้างที่โตแล้วนอนหลับไม่คนเห็นนี่น้อยนะคะ ควานรักส่องไฟไปหาน้องขุนยังนอนเฉยค่ะ ไม่สนใจค่ะ ขุนจะนอน อยากส่องก็ส่องไป
สงสัยจะง่วงมากนะครับ
ง่วงมากเลยเนาะ ขนาดเราอยู่ใกล้ส่องไฟเขายังไม่ลุกขึ้นมาเลย เพราะว่าที่ความที่เขาเป็นเด็กแบบนี้นะคะ นอนขี้เซาเราก็ไม่อยากให้เขาอยู่ไกลนะคะ อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆเรา กลัวใครเข้าไปหานะคะ เพราะว่าเขานอนเขาหลับนี่หลับ นอนขี้เซาอะค่ะ นอนไม่มีการป้องกันตัวเองอะไรเลย คือหลับก็หลับไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าเป็นคลิปที่เราถ่ายให้ FC ได้รับชมช้างนอนนะคะ คือนอนอย่างเดียวนะคะ ก็ขอบพระคุณพี่ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจช่องของเรานะคะ ช่องสีดอขุนเงิน แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ จะเข้านอนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทีมงานว่าทีมงานเรานอนตรงไหนกันบ้าง นี่ อันนี้ เต็นท์ควานรักกับควานหญิงค่ะ น้องขุนก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นเต็นท์ควานวัดนะคะ ถัดไปก็เป็นเต็นท์ควานกิ่งนะคะ ก็ นอนหลับฝันดีนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ